เมนค่ะสำหรับเช้าวันนี้นะคะพี่น้องที่รักเราจะมา อ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะในพระธรรมลูกานะคะ บทที่หนึ่งนะคะข้อยี่สิบหก จนถึงข้อที่ สามสิบแปดนะคะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะ อ่านนะคะบอกว่าเมื่อถึงเดือนที่หกพระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์กาเบรียลนั้นให้มายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อนาซาเรตมาถึงหญิงพรหมจารีคนหนึ่งที่ได้มั่น กันไว้กับชายคนหนึ่งที่ชื่อโยเซฟเป็นคนในเชื้อวงศ์ดาวิดหญิงพรหมจารีนั้นชื่อมารีทูตสวรรค์เข้ามาถึงหญิงพรหมจารีนั้น แล้วว่าเธอผู้ซึ่งพระเจ้าทรงโปรดปรานมากจงจำเริญขึ้น พระเป็นเจ้าทรงสถิตอยู่กับเธอฝ่ายมารีก็ตกใจเพราะคำของทูตนั้นและรำพึงว่าคำทักทายนั้นจะหมายความว่าอะไรแล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่เธอว่ามารีเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะเธอเป็นที่พระเจ้าทรงโปรดปรานแล้วดูเถิดเธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายจงตั้ง ชื่อบุตรนั้นว่าเยซูบุตรนั้นจะเป็นใหญ่ และจะทรงเรียกว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุดพระเจ้าจะทรงประทานพระที่นั่งของดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่านและท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจและแผ่นดินของท่านจะไม่รู้จักสิ้นสุดเลยฝ่ายมารีทูลทูตสวรรค์นั้นว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรได้เพราะข้าพเจ้ายังหาได้ร่วมกับชายไม่ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาบนเธอและฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกเธอเหตุฉะนั้นบุตรที่จะเกิดมานั้นจะได้เรียกว่าวิสุทธิ์และเรียกว่าพระบุตรของพระเจ้าดูสิถึงนางอลิซาเบธญาติของเธอชราแล้วแต่ก็ยังตั้งครรภ์มีบุตรเป็นชายด้วยบัดนี้นางนั้นที่คนเขาถือว่าเป็นหญิงหมัน ก็มีครรภ์ได้หกเดือนแล้วเพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ส่วนมารีจึงทูลว่าดูเถิดข้าพเจ้าเป็นทาสีของพระผู้ของพระเป็นเจ้าข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่านแล้วทูตสวรรค์นั้นจึงจากเธอไป เอเมนค่ะในพระวจนะของพระเจ้านะคะพี่น้องที่รักก็ได้พูดถึงว่าพระเจ้าทรงเลือกที่จะใช้มารีใช่ไหมคะวันนี้นะคะหัวข้อที่จะแบ่งปันก็คือคนที่พระเจ้าทรงเลือกใช้คนที่พระเจ้าทรงเลือกใช้นะคะ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือว่า นะคะประการที่หนึ่งก็คือคนที่พระเจ้าทรงโปรดปรานนะคะพระ มีบอกว่าพระเจ้าทรงโปรดปรานมารีใช่ไหมคะแต่สิ่งที่พระเจ้าทรงเลือกที่จะให้มารี ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและทำตามเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะพี่น้องที่รักในสมัยนั้นเป็นยุคที่ ถ้ามีผู้หญิงมีท้องหรือว่าไปมีความสัมพันธ์กับ คนที่ไม่ใช่สามีของตัวเองก็อาจจะถูกหินขว้างให้ตายนะคะแล้วคิดดูว่าอยู่ๆตัวเองตั้งตั้งครรภ์ขึ้นนะก็ไม่มีสามียังไม่ได้แต่งงาน คือจะเกิดความอับอายมากขนาดไหนนะคะแล้วก็คนในครอบครัวจะจะเป็นอย่างไรนะชื่อเสียงของตนเองชื่อเสียงของคนในครอบครัวหรือว่าคู่หมั้นใช่ไหมคะตอนนั้นมารีมีคู่หมั้นก็คือโยเซฟ จะเข้าใจไหมนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะนั่นคือสิ่งที่ที่เอ่อสิ่งที่พระเจ้าทรงเลือกใช้มารีเนี่ยดูน่ากลัวแล้วก็ดูเสี่ยงความตายมากนะคะดูนำความอับอายอาจจะมาสู่ตนเองถ้าไม่ได้ถ้าถ้าโยเซฟไม่ได้เข้าใจแล้วก็ การอัศจรรย์ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะนะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามารีเองก็ เป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกนะคะนั้น และเมื่อพระเจ้าทรงเลือกเขาแล้วเขาก็ตอบสนองพระเจ้าด้วยใช่ไหมคะ สิ่งต่อมานะคะในข้อที่สองก็คือว่าเราจะเห็นว่านะคะ ข้อที่สองก็คือคนที่มีความเชื่อนะคะคนที่พระเจ้าทรงเลือกใช้คือคนที่มีความเชื่อมารีบอกว่ามารีจึงพูดกับทูตสวรรค์องค์นั้นว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะข้าพเจ้ายังไม่เคยหลับนอนกับชายใดทูตสวรรค์จึงตอบนางว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือเธอและฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกเธอเพราะฉะนั้นเอง องค์บริสุทธิ์ที่เกิดมานั้นจะได้ชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้านี่แน่ถึงแม้นางอลิซอลิซาเบธญาติของเธอชราแล้วแต่ก็ยังตั้งครรภ์มีบุตรชายบัดนี้นางนั้นที่เขาถือว่าเป็นหญิงมากหญิงหมันก็มีครรภ์ได้หกเดือนแล้วนะ แล้วถ้ามีก็บอกว่าเพราะว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ไม่มีเลยใช่ไหมคะอันนั่นคือสิ่งที่ มารีมีความเชื่อผ่านสิ่งที่ทูตสวรรค์บอกนะคะเราจะเห็นว่าในเขาก็จะเขาตอบเพื่อว่าข้าพ ข้าพเจ้าเป็นทาสทาสีของพระเจ้าพร้อมที่จะให้พระเจ้าใช้นั้นสิ่งที่ มารีได้รับการเลือกจากพระเจ้าเพราะว่าเขามีความเชื่อนะคะแม้ว่าอยู่ๆผู้หญิงจะตั้งครรภ์มันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์มากนะคะพี่น้องที่จะ ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับชายใดเลยแต่ว่าจะตั้งครรภ์ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในยุคนั้นก็ไม่ใช่มีเทคโนโลยีที่จะสามารถที่จะทำให้มีเด็กได้ในครรภ์มี เกิดขึ้นเหมือนในสมัยนี้แต่ว่ามารีเองมีความเชื่อในพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงเลือกใช้นะคะใน ธิวบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบหกก็บอกว่าพระเยซูทอดพระเนตรบรรดาสาวกแล้วตรัสว่าสิ่งนี้เป็นไปได้สำหรับมนุษย์แต่ทุกสิ่งเป็น ว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์แต่ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้าพี่น้องที่รักทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้านะคะ มีข้าพเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าในบางเรื่องแล้วมีครั้งหนึ่งพระเจ้าถามด้วยคำถามที่พระคัมภีร์ในข้อนี้ว่า พระคัมภีร์ที่บอกว่าเพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้นะคะเป็นคำถามที่พระเจ้าถามว่า อะไรบ้าง ที่เราทำไม่ได้ นะคะ ตอนนั้นคือค่อนข้างนานมากแล้วนะคะพระเจ้าถามว่าอะไรบ้าง ที่พระเจ้าทำไม่ได้ข้าพเจ้าก็คิด และคำตอบที่เราได้ก็คือ ก็ไม่มีพระเจ้าทรงกระทำได้ทุกสิ่งถ้าพระเจ้าจะทรงกระทำอะไรถ้าพระเจ้าจะทำสิ่งใดนะคะก็กระทำได้ทุกสิ่งแล้วพระเจ้าก็ให้คิดถึงพระคัมภีร์ใน ในเรื่อง กระดูกสามารถที่จะมีชีวิตในเอเสเคียลใช่ไหมคะคือเหมือนที่เอเสเคียลตอบพระเจ้าว่าถ้าพระเจ้าจะกระทำอะไรพระองค์ก็กระทำได้อันนี้คือความจริงนะคะพี่น้องที่รักถ้าพระเจ้าจะทรงกระทำอะไรถ้าสิ่งใดเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นนะคะอันไม่มีอะไร ที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้นะคะแล้วก็ ในข้อสามสุดท้ายก็คือคนที่พร้อมให้พระเจ้าใช้นะคะคนที่พร้อมให้พระเจ้าใช้ ใน ลูกานะคะบทที่หนึ่งข้อสามแปดเนี่ยมารีก็ตอบว่านี่แน่ข้าพเจ้าเป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่านแล้วทูตสวรรค์ก็จากนางไปนะคะนั้นจะเห็นว่ามารีตอบทูตสวรรค์เลยนะข้าพเจ้าพร้อมให้พระเจ้าใช้นะมารีไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวขอไปถาม พ่อแม่ก่อนหรือเดี๋ยวขอไป อธิษฐานก่อนเราเห็นว่ามารีมีความเชื่อในสิ่งที่ทูตสวรรค์พูดและบอกว่าข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นทาสทาสีพร้อมให้พระเจ้าใช้และในที่สุดเขา เองก็เป็นคนที่พระเจ้าทรงโปรดเลือกที่จะให้ทำในแผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าใช่ไหมคะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเรียกเราพี่น้องที่รักหลายครั้งเราอาจจะมีบางสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้พร้อมจะทำนะคะแต่ถ้าเราเลือกที่เราจะตัดสินใจที่เราจะตอบสนองพระเจ้าพระเจ้าก็จะทรงโปรด ใช้ชีวิตของเราได้มากขึ้นนะคะตัวของข้าพเจ้าเองเนี่ยหลายครั้ง รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรก็มีงานหลายอย่างที่เราจะต้องทำให้เสร็จนะคะมีน้องที่เราต้องไปเลี้ยงดูนะคะแล้วก็ในช่วงเรียนก็มีมีการเรียนที่เราเองเอ่อต้องต้องทำการบ้านต้องส่งอย่างเงี้ยค่ะ หลายครั้งก็รู้สึกกังวลใจว่า บางทีนัดน้องแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะหรือเราเราจะเลื่อนนัดน้องดีไม่ไปสอนน้องเงี้ยค่ะเราอยากทำงานให้เสร็จและมีครั้งหนึ่งที่พระเจ้าถามในใจว่า เราเรียกเจ้ามาทำอะไร นะเราเรียกเจ้ามาทำอะไร และคำตอบที่ข้าพเจ้าได้ใคร่ครวญกับพระเจ้าก็คือเรารู้ว่าพระเจ้าเรียกเรามาเพื่อจะดูแลให้ ดูแลในฝ่ายจิตวิญญาณดูแลให้คนเติบโตขึ้นนั้นข้าพเจ้าก็ตัดสินใจที่ไปดูแลน้องไปเลี้ยงดูน้องแล้วก็ค่อยกลับมาทำงานให้เสร็จนะคะไม่ได้หมายความว่างานไม่เสร็จนะคะงานก็ต้องทำให้เสร็จในสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ยค่ะอย่างช่วงที่ผ่านมานะคะก็ข้าพเจ้าเรียนวิชาฮิบรูนะคะซึ่งเป็นวิชาที่ค่อนข้างยากอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นวิชาก่อนที่จะจบนะคะก็ซึ่งเอ่อก็กังวลกับวิชานี้แล้วหลายครั้งแล้วก็มีช่วงที่ผ่านมาก็มีงานอัดคำสอนชั้นเตรียมผู้รับใช้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะมีหลายสิ่งที่เราต้องทำช่วงที่ผ่านมาบางทีเวลาการจัดเวลาในการดูแลน้องๆก็น้อยแต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะก็ตั้งใจมากที่จะดูแลน้องๆพอเราได้มีโอกาสไปสอนน้องๆพอเรามีโอกาสได้ดูแลน้องๆตัวเราเองก็มีกำลังมากขึ้นนะคะทำให้เห็นว่าเมื่อเราทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราทำอะค่ะพี่น้องที่รักเราก็มีกำลังมากขึ้นเรามีความสดชื่นขึ้นนะคะนั่นคือสิ่งที่เราได้ทำในบทบาทที่ในในสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกเราพระเจ้าทรงปรารถนาให้เราทำนั้นเมื่อเราตอบสนองพระเจ้าเราก็จะเห็นว่าชีวิตของเราเองพระเจ้าก็จะทรงโปรดใช้เราได้นะคะเชื่อว่าวันนี้พระเจ้าปรารถนาจะใช้ชีวิตของเราทุกๆคนนะคะแล้วก็ก่อนจบนะคะข้าพเจ้า เจอข้อความหนึ่งที่อ่านแล้วได้รับการหนุนใจนะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยนะคะบอกว่าหัวข้อนี้บอกว่าสิ่งเดียวที่ต้องการนะคะบอกว่าเมื่อมีบางอย่างมาขัดจังหวะทำให้เราฉุนเฉียว หรือรู้สึกวุ่นวายสับสนเพราะต้องทำหลายอย่างให้เสร็จ ให้เราหยุดและเตือนตัวเองถึงสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิต เมื่อเราใช้ชีวิตให้ช้าลงและจินตนาการว่าเรานั่งอยู่ที่พระบาทของพระเยซู เราก็สามารถทูลขอให้พระองค์เติมเต็มเราด้วยความรักและชีวิตจากพระองค์ เราสามารถเพลิดเพลินไปกับการเป็นสาวกที่พระองค์ทรงรักได้ เอเมนไหมคะพี่น้องที่รักวันนี้เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะขอให้เราหลายครั้งเราหยุดที่เราจะนั่งอยู่ที่พระบาทของพระเยซูเพื่อเราจะรับกำลังจากพระเจ้าและเป็นสาวกที่พระองค์ทรงรักนะคะเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันสำหรับเช้าวันนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะที่เราเชื่อว่าเราจะเป็นคนที่พระเจ้าพร้อมให้พระเจ้าใช้เป็นคนที่พระเจ้าจะทรงเลือกใช้เรานะคะไม่ว่าพระเจ้าจะทรงเรียกเรากระทำสิ่งใดขอให้เราตอบสนองพระองค์นะคะขอให้เราเป็นเหมือนมารีที่พร้อมจะตอบสนอง สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาจะใช้เราขอให้เราเป็นส่วนหนึ่งในแผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเย ซูคริสต์เจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์สำหรับ ถ้อยคำพระวจนะของพระองค์ที่มาถึงชีวิตของเอ่อชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงพูดด้วยและตรัสด้วยกับลูกข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรให้ลูกเป็นคนที่พร้อมที่จะให้พระเจ้าใช้เป็นคนที่พร้อมที่จะ ตอบสนองพระองค์ข้าแต่พระเจ้าอย่าให้เรามีเหตุผลมากมายข้าแต่พระเจ้าในการที่เราจะทำสิ่งที่พระเจ้าทรงเลือกและเรียกเราให้ทำข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าให้เรามีความเชื่อให้เรามีใจที่กล้าหาญและให้เราตอบสนองพระองค์ข้าแต่พระเจ้าให้เราปฏิบัติรับใช้พระองค์ด้วยความรักด้วยความปรารถนาข้าแต่พระเจ้าที่จะกระทำสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดปรารถนาที่จะใช้ผ่านชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาขอพระเจ้าทรงประทานกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราทุกๆคนพระบิดาเจ้าที่รักเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ